โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเนาะม,มาพบมาพบกับสาวลาสินเก่าเส้นเคยได้ดูพี่น้องซาลามาอยู่บอลได้น,นี่เ <c oughs> นาะพี่น้องเมื่อน,นี้เขากระสีผ้าพี่น้องได้ลงมาเบิ้งเอามาจาะเบิ้งเสาพี่น้องเพ,งพาราะว่าเสาเขายังทะลพังดิอเอาเลยมาเจาะเบิ้งยันมันยางโมเมนบ์โมเมนต์ซาลาเอาเล่นเนาะ นี่ก็คือเสาวลาวมาเอากินกับรายลงเนาะพี่น้องเรือว่าจะเอาเหมยนก่อเทกุติ้งหรือว่าก่อเอวตัวเฮือนหรือว่าเอาสีโย่อเฮือนเดือนซองออกใหม่หนึ่งคำเนาะพี่น้องก็คือเอาสิมากนี่ก็คือเสาของสาวลาวจิบหาต้นเนาะพี่น้องนั่นคือดินพินเนเนเน่นๆๆเห็นบอก ก็แมงอยู่ลพี่น้องเอี่ยวันนี้เขาก็มาอยู่เพื่อ,อนหินคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องตอนนี้เขากำลังมาลอดหาทรายเนาะเพราะว่าหินพิ่นมาหลุดหนึ่งแล้วเนาะก็คือเขารอดหาทรา,า,ายเพราะว่าทรายเพิ่นงันแปะเอาอยู่เนาะพี่น้องก,ก็คือเราจาราจริงอยู่ึ้นมือซองคำออกไม่ออกไม่คำหนึ่งเนาะเออมือ เดือนสองโอ้ยเดือนสองออกใหม่คำหนึ่งเนาะพี่น้องว้าวไลก์กับยายห่างสาวลาวกันเนาะก็คือเดือนสองออกใหม่หนึ่งคำเนาะเทากับเดี๋ยวเทาก็สีได้มาแบบว่าอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องกับการโกส้างเงื่อนสาวลาวเนาะกับถ้าพู้ได้อยากสวยสาวลาวก็เืิอไดเด้อพี่น้องเ <redes c ười> นาะโอ้ยพี่น้องอยันได้ย่อแต่สาวอะไรสาวลาวก็ได้ย่อแต่สาวอะไรกับ ปะมันไหวก่อนเนาะพี่น้องปีหน้าฟ้าไม่เข้าจังซิมาเฮ็ดแบบนี้สลาเราสิไปหาเงินก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปหาทําการทํางานอยู่กรุงเทพกรุงไทยผุดหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดใดเพราะว่าสลาเราสิมาหยกย่อเฮือนไหวก่อนเนาะพี่น้อง<ส>เผื่อมีกําลังเ่งใจเผื่อจะต่อสู้ไปเมื่อนาเนาะพี่นอ<ส>้องเผื่อเฮ้าเสิ เห็ดแล้วก็ประมาณหาหกปีพูแหละพี่น้องเ้ยเผื่อเสาเหลาสี่ห้าเงินมาเห็ดเทือนเหล้วกับเห็ดเทือนคนเดียวเนาะก็เลยสิใส่เวลาโดนแน่นาอพี่น้องเมื่อนี้เขาก็ได้มาเบิ่งเสาหันเลยเดียวห้าสิบห้าอย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเสาเข้ามาครบหรือยั่งเพราะว่าเมื่อนั้นลงซิปต้นแล้วเนาะแล้วที่หลังคือผืนเอามาลง่้นำหลังคือหาต้นเนาะเดี๋ยวห้าสิบไปนับเบิ่งเนาะว่า มันขบตามจำนวนบอ่อจากศิพาพี่น้องไปเบึงกองหินกองทรายวะ่ะหินทรายโหลดทีเสาเราเอามากอเพื่อนนี่ประมาณโหลดเท่าใดแหละกรใหญ่สำได้หรือว่าได้รลายสำได้ก็ไปเบึงน้ำก,กันแล่พี่น้องเอ้สบายไม่แล่กันนั่งนั่งเงาเราก็เขีย่ยโทรศัพท์นั่งทานั่งทาโหลดหินโหลดทรายมาเนาะเออโหลดหินมาแล้วยังแต่โหลดทรายเนาะเอาก็มาทา เราหิวเขาได้เนาะพี่น้องนเนาขึ้นมานั่งเนี่ยป้าให้แม่เลีนังก่อนพี่น้องเล้ห้ากะสิไปก่อนตอนนี้เ้ากะสิพ้าพี่น้องมาเบิ่งเสาก่อนเนาะโอ้ยลมแห้งหลายเนาะตอนนี้กะตอนนี้ห้ากะสิม้าตรวเบิ่งเสาเนาะเสาถีเอาลงไปแล้วนี่ก็คือ สองสี 2, 4, 6, 8, 10, นะ่หกแปดสิบเนาะสิบห่อน,นี่คือพื่นเอาลงมานำลังเนาะสองสี่หาคือสิบหาต้นเนาะพี่นะ้องก็คือเมื่อนี้เขาก็มาตรวจปเมิงสภาพเสาเนาะที่พื่นเอามาส่งเนาะเอากระสีแดงยกย่อขึ้นเดือนสองออกใหม่คำหนึ่งเป็นเดือนล่าเนาะพี่นะ้องก็ตรงกันกับวันที่เส้าสาม เรียนทันว่าปีสองพันสองเนาะพี่น้องก็คือสีได้หยกย่อคือเป็นหูพ้างแล้วเนาะพี่น้องแต่เดี๋ยวคะสิพาพี่น้องไปบึงหินอันนี้คือหินเข้ามาบอท่านก็เจ้าเาท่ก่อนตะกี้เข้า่าสีสีหาก็เจ้าเาท่อยู่วางกอกเพื่อว่าไครสั่งเหมือนคนไกลเนาะอ,อันนี้ก็คือ มาที่ให้อยู่กลางเดียนทั้งนี้นี่ก็หินเนาะหินหลดหน่อยหนึ่งกับสองสองพันสี่เนาะพี่เนอะหินหลดละสองพันสี่ส่วนทรายอะเดี๋ยวเอาสิบึงปริมาณอันนี้คือขึ้นหลดหน่อยเนาะ หินสองพันสี่ซ้เราเอาหลดหน่อยก่อนเพระาะว่าสิมาเทสแต่เซาหร,รือว่ามาเทกุตติ่งมันทำสร้างขึ้นว่าพ่อขึ้นว่าสำนี้เนาะแล้เลยเอาหลดหน่อยก่อนพี่น้องส่วนมาขึ้น่าหลดใหญ่นะ่ะต้องต้องได้เทต้องได้เทเนาะพี่น้องต้องได้เทพืน้นแล้วก็ต้องได้ก่อนน่ะสีแดงหลุดใหญ่เพระาะว่ากต ว่าเผื่อๆไว้นาอพี่น้องกระคูหนึ่งกันคูหนึ่งค่ะทาเป็นรถใหญ่นะเจ็ดพันน้อพี่น้อง้าเป็นผูนะคือหินกับทรายนะคูหนึ่งเจ็ดพันบาทเลยสิเป็นกองบล็อกใหญ่เลยจนแล้วเฮื่อนผูแลกวว่านาอพี่น้องกระโบเรวกะกระเกือบแล้วผูแล้เนาะพี่น้องหินทรายคูหนึ่งเจ็ดพัน 7, บาทนะกับโบหูไวามันขึ้นหรือบพรอกว่าเศรษฐะกิจแกเป็นทำเศรษฐะกิจแหละก,ะกันตาเกิรเกิน้ำเนาะ การคือตอนตอนนี้เพิ่นเนือสาวลักุฎิธรรมคือมีแต่ราคาหินลดน้อยเนาะอันนี้ก็สองสองพันสี่ส่วนทรายกับพันสี่เนาะพี่น้องก็เดียวเป็นเนี้ได้ห้าก็สังสีไทยเบิ่งวันลดเงี้ยน้อยลดไงสำได้เนาะพี่น้องสาวลาก็เหตุตามกำลังเนาะพี่น้องสําหาเงินคนเดียวเนาะพี่น้องก็คือ ได้สำได้เข้ากะสีเอาสำพัน์กสีเห็ดป้ายเถื่อละปีแต่ละปีเนาะเถื่อละปีได้อิดก,ก่อนหนึ่งเะสีเอาพี่น้องเอ,อ้เห็ดเนวไดได้ลงมือเห็นมือทำแล้วเนาะให้เกาอดเก้าเงนินเนาะพี่น้องจังสีได้ถอนค้ำเห้หลุดกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มเทแล้วดินหลดพันสีเนาะพี่เนาะเฮาจะโทษนะครับบริยินดอกครับขี่รหลดเออ ออาโทษโทฮเาเห็นอยู่เขาจาว่าเขามาเปิดเบิ่งเอ้าเท่าลือขี่รถมาหอดนี่มาหอดเท่าลือเขาว่าอันน่าเราไม่เชื่อในเรื่อตัวเป็นโถคนทามเป็นามน่ะมาเจ้าติมาเขาีกยว๊อดเเรียกว่ามาเจ้ากัมาน้าโพดโพดไรเออเออ มองนี่ละบัดะท,า,ทามาเออแรกใแลดียด๋ยวเ้นเฮาหนี่เป็นปุคุมาบัแมนไดเออใบใหญ่ยยซุกมาคุณในห้าวนี่ร้อยน,นเอามาคุณเออรอยโลดอ๋อคอจีจ่ายเลยได้เคยจ่ายเลยไเออจ่ายจ่ายเลอ่ะเอาเลย,เย,เยบคป ครบทอนสองร้อยสามพันแปดานแดโดยหอบใจละลายเราจะมาบ้าทนไปเกย์ส่งโอ้ยจะแมนปัญญาอิพี่บ้าอันน่ะจักมาแต่ทั้งได้พี่น้องเอ้มา โอ้ยลาเฮามาน้ำรถเฮาหัวโอ้ยเฮาว่าตอนน่ะเฮาเบิ่งคือยังบ่เห็นโทรมาเนาะเฮาก็เลยอันนั้นนั่งเอ้าปงทงขากแท้เนาะฮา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 ปาฏิมาลืมใหม่ลืมใหม่เงินอีกแล้วเนาะโอ้ยกะว้างใส่เส้าว่ามันอย่งบ่เปื้อนเออ วี่กับเมื่อทออนอยู่เพื่อนก็ได้นี่แล้วเข่าดีมาครั้งนี้ของเฮานั่นเนี่ยยังเนอาบานนี่อาเงินอาเงินท่อ n พี่น้องเห้่นมากับลูกชายเออมีห้านมีร้านจกกระเป๋าเงินออกโอย ทิ้งข <hire> ้าวรือกูมาไปเท่ไกลเสียนาอกว่ะข้าเป็นคนผ่านเ้ยบัวใหญ่อันนี้ข้าวเราหอดบัวจักงหอดเพผืนข้าวเราหอดบัวจักงหอดเพผืนได้กระขาบสิบ้านใดบ้านไหนบ้านตั้งตะลุงบ้านอยู่ปิดไปหรือบ้านน้องชิโน่ตะขาบอ้าวบ้านน้องชิโน่เดี่ยวเนี่ยเออโดยขอบใจคือกันเด้อ ด,ด, <S <S <โ>ด้วยด้วยฝนมาส่งหินสง่งทรายพี่น้องเอยบ้านเขาเองเอเกตเอเกตเนาะอันน่ะสางกับไให้สางคุ้นคุ้นคุ้นเอาทรายหินกันเนาะพี่น้องเพราะว่าเขามาเราะท่านฝนมาหู้ิ่นกันเลยอันน,น,อน,อนั้นเทอยู่งุ่นเนาะมานนีเขา้าเขาไม่อยู่ทากันก็นอยู่ในหนีเหาะ โอ้ยสั่งว่าผู้ใด้เด้สั่งไซสั่งยิ้นไหน้นมาเตะใครโอ้ยสั่มสั่มพีไอโอ้จ่าแม่นสาวพองเนาะลเราก็สีวานเลยฮะสาวตัวนี้นึ่งพันห้แก่เด่นขึ้นเอาแนวภาพใบผลอามาส่งออบโบมันลุดออกอันนั้นเด้ล้ำขาเด้มันลุดลง มงห้อยโตว, <board. S 3> ว่าเ,เาออเอวเออเขาขีดไ,ไดว้อ,อืมขีดไว้เนี่ยนีนะเขาก็ขีดไว้คูอันอยู่เดี๋ยวคือว่าเนาะฮะเขาก็สีเดืมือได้พี่น้องบ้านนี่อืมเขาก็สีเดืมือได้พี่น้องเใยบ้านนี่เพราะว่า เข้ากระจายเงินทรายกับหินเรียบร้อยปกติหินกับทรายมันสีอยู่เทียงกันเม่นบน์่พี่น้องแต่แต่ทรายอยู่ผุนหินมันอยู่ผุนเว้น้นนองเออจะแมน่นห้องหากันเห็นว่าเดินกวางกันห้หินกับทรายห้องหากันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจะแมน่นเนาะวานนี้เข้ากับสาวเข้ากับสีพอ่อพอกันมือเดือนซองออกใหม่ คำหนึ่งเนาะพี่น้องเดือนสองออกม่คำหนึ่งคุณและเฮาพอฝอกันอีกเถอในมือโอ้ยเฮาสิลงมาครึ่งเฮือนก่อนเนาะโอแมนแมนแมนเฮาสิมาครึ่งเฮือนก่อนเฮาจึงเฮาจึงมาพอฝอกันมือครึ่งเฮือนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิได้อัมราพัชจากแล้วฝากกดไลค์กุเซกุซซับจะใครกุดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งให้สาวเราคนอ่ะมุ่งเนี่ยเด้อพี่น้องไผสิมาสอยสาวเราเฮ็ดเทือนกับฝ่าวมาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ ยังรับอยู่เด้อพี่น้องโอ้ยว้าวแลวสู้ๆนาอพี่น้องสู้ๆๆเผื่อเสาเราเหตุเฮื่อแล้วกับประมาณหาหกปีผุนเลยพี่น้องจึงได้มากขึ้นเอาตามกําลังเจ้าของน้อพี่น้องเอาเผื่อกาเก็บห้อมลมลินมาปีหนาได้เธอได้ก็เอาเท่านั้นเนาะปีหนีเขาได้ซ้ำนี้กัถือว่าโอเคแล้วนาอพี่น้องกั คือปีนี้เขากับสีแด้เต่งยอ่อเสาขึ้นปีหนาเข้าสีแด้รังค่าโบสีได้มุ่งบบหรือว่าเป็นเนี่ได้จังหวะกันอีกเถื่อนเนาะพี่น้องขิปนี้กับบายบายแหละเดอ้อเป็นกำลังใจให้สาวเราคนน้ำมุ่งน้ำเนี่ยเด้อพี่น้อง